นะครับวันนี้เราจะมาเลกกบวันที่12กันนะครับ นะครับบ่อที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง บ่อที่สองนะครับ ไม่มีกบตายเลยนะครับ บ่อที่สามนะครับ บ่อที่สี่นะครับ บ่อที่ห้านะครับ ไม่ตายเลยนะครับ บ่อที่หกนะครับ บ่อขัดนะครับ ขัดตัวเล็กๆนะครับออกมาครับ บ่อ3 บาทนะครับบ่อ3 บาท ตายหนึ่งตัวนะครับตายหนึ่งตัว บ่อแยกนะครับ ไม่เห็นนะครับ